สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมช่างแบงค์ Firstcut barbershop เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับก็มีคอมเมนต์มาถามผมเมื่อนานมาแล้วแหละว่ายูทูบเบอร์เนี่ยหรือว่าการคนที่ทำ YouTube เนี่ยเขามีรายได้เท่าไหร่อะไรยังไงคิดเป็นยังไงบ้างมาจากทางไหนบ้างอะไรเงี้ยเมื่อก่อนผมตอบไม่ได้นะครับผมแต่วันนี้นะผมผมจะมาอธิบายให้ฟัง เพราะว่าผมได้บัญชีนะผม Google AdSense มาแล้วนะผม Google AdSense เนี่ยเปรียบเสมือนธนาคารที่เราใช้บริการอยู่นะครับผมเป็นธนาคารของทาง Google นะครับผม อ่า เป็นตัวกลางในการจ่ายเงินอะไรประมาณนี้รายได้ของ YouTube ก็จะมี ถ้าใครเป็นยูทูบเบอร์นะครับผมมีผู้ติดตามนะครับผมครบตามกำหนดที่ทาง YouTube เขากำหนดกฎเกณฑ์ไว้แล้วนะผมถ้าใครผ่านกฎเกณฑ์ได้แล้วเนี่ยก็จะได้ Google AdSense อะไรประมาณนี้นะผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับผมว่ารายได้ผมนะเท่าไหร่นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผม รายได้จาก YouTube นะครับผม ถ้าใครอยากจะสร้างรายได้จาก YouTube อันดับแรกเลยนะครับผมก็ต้องผ่านกฎของ YouTube ซะก่อนนะครับผมซึ่งกฎของ YouTube ตอนที่ผมทำนะครับผมอยู่ที่ สามพัน ผู้ติดตามแล้วก็ สามพัน ชั่วโมงอะไรประมาณนี้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ว่ามันนานมาแล้วนะผมกฎนี้เมื่อ หลายปีสองปีสองปีมาแล้วมั้งไม่แน่ใจนะผมโดยประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับผมแต่แต่ละปีเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับผมเดี๋ยวนี้มี YouTube Short นะครับผมถ้าใครทำ YouTube Short ได้สิบล้านวิวนะครับผมก็จะไม่ต้องสามารถเออก็จะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้เลยโดยไม่ต้องผ่านกฎเกณฑ์อะไรทั้งสิ้นนะครับผมถ้าคุณได้สิบล้านวิวนะครับผมอ่ะจะมาขออธิบายให้ฟังก่อนนะครับผ่านกฎเกณฑ์เนี่ยกฎข้อที่หนึ่งของ YouTube ก็คือ สามพัน ผู้ติดตามนะผมถ้าผมจะไม่ผิดนะอันนี้ถ้าผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยตอนที่ผมทำนะ สามพัน ผู้ติดตามแล้วก็ สามพัน ชั่วโมงมั้งถ้าผมจำไม่ผิด สามพัน ผู้ติดตามเนี่ยหลายๆคนก็คงจะรู้ดีกันอยู่ว่า สามพัน คนที่ไปกด Subscribe ช่องเรานะครับส่วน สามพัน ชั่วโมงนะครับผมบางคนก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรชั่วโมงคืออะไรยังไงนะครับผมก็คือ เพื่อนๆที่ดูคลิปผมอยู่เนี่ยตอนนี้ถ้าสมมุติว่าดูไปจนถึงห้านาทีหรือว่าสิบนาทีเนี่ย ก็ชั่วโมงที่เพื่อนๆดูของผมเนี่ยมันก็จะถูกเก็บไว้ใน ชั่วโมงของผมนะครับผมก็ YouTube ก็จะตรวจจับว่า คุณดูประมาณ ห้านาทีมันก็จะบวก ชั่วโมงบวกบวกนาทีเนี่ยส่วนนาทีเนี่ยเข้าไปใน นับเป็นนาทีเข้าไปนับไปเรื่อยๆนับไปเรื่อยๆจนถึงชั่วโมงนะครับผมหมายถึงว่าคนที่สองเข้ามาดูดูแค่หนึ่งนาทีมันก็จะเข้าไปบวกในนั้นหนึ่งนาทีดูสามนาทีก็จะเข้าไปบวก คนดูคนละนิดคนละหน่อยก็จะเข้าไป บวกไว้จนครบชั่วโมงครบชั่วโมงแล้วยังไม่พอต้องถึง สามพัน ชั่วโมงคนจะดูเยอะขนาดไหนถึงจะ สามพัน ชั่วโมงนะครับผมอันนี้ก็ลองไปคิดดูกันเอาเองคำนวณดูกันเอาเองนะครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่ขอให้ ผ่านกฎข้อแรก สามพัน ผู้ติดตามแล้วก็ สามพัน ชั่วโมงมานะครับผมชั่วโมงก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมอธิบายให้ฟังแล้วนะครับผม อ่าต่อมานะครับผมพอเราครบ สามพัน ผู้ติดตาม สามพัน ชั่วโมงแล้วนะครับผมมันก็จะมีอีเมลนะครับผมแจ้งมันก็จะมีเมลนะครับผมแจ้งมาทางอีเมลของเรานะครับผมว่าเอ่อผมจะขอสรุปให้ฟังนะครับผมง่ายๆก็คือ เขาจะบอกว่า คุณเนี่ยเป็น partner ของ YouTube อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดอารมณ์แบบว่าคุณเนี่ยคืออ่ะยกตัวอย่างง่ายๆคือคุณเนี่ยคือยูทูบเบอร์แล้วก็จะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ซึ่งคุณต้องไปสมัครอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมอารมณ์ก็จะเหมือนกับเราสมัคร Facebook อะไรอย่างนี้ทั่วไปเลยนะครับอ่าก็ ก็เหมือนเราสมัคร Facebook สมัคร ไลน์ สมัคร Gmail อะไรประมาณนี้เราใส่กรอกข้อมูลลงไปนะครับผมแต่มันเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งนะครับผมก็คือใส่รหัสพินของ Google AdSense นะครับผมก็คืออันนี้นะครับผมถ้าให้ผม อธิบายให้ฟังนะเปรียบเสมือนแบบคล้ายๆรหัส เอ ที เอ็ม นะอันนี้ผมจะเปิดเผยได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ไม่รู้นะครับผมแต่แต่ผมก็จะขออ่านให้ฟังก็แล้วกันง่ายๆนะผมอาจจะเปิดเผยไม่ได้เพราะว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวของผมนะครับโดยส่วนตัวของผมก็ยังไม่รู้เลยว่าข้างในนี้เป็นอะไรก็คือครั้งแรกของผมเหมือนกันเดี๋ยวมาลองเปิดดูแล้วเราก็จะรู้ว่ารายได้ของ YouTube เนี่ย มันสักเท่าไหร่กี่บาทกันอะไรประมาณนี้หารายได้จากช่องทางไหนบ้างนับเป็นอะไรยังไงนะครับผมอ่าเดี๋ยวขอแกะก่อนแล้วกันนะครับผม ในนี้นะครับผมก็เขาก็จะบอกว่าให้แกะด้านข้างนะครับผมแกะด้านข้างด้านบนอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวแกะ ปึ๊บปึ๊บ ชึบนี่ด้านบนด้านข้างออกแล้วด้านบนสองอัน ขาดหรือเปล่าวะกลัวมันขาด มันคือ มันคือเอ่อรหัส นะครับผมข้อมูลสำคัญนะครับผม ในกล่องเขาบอกว่าเอ้ยใน ซองจดหมายเนี่ยเขาบอกว่ามีข้อมูลสำคัญ มีข้อมูล มีข้อมูลบัญชีสำคัญนะครับผมเป็นจดหมายสำคัญ จากทาง Google นะครับผม อ่าแล้วก็แกะแกะ จึ๊บ อ่าครั้งแรกของผมก็เหมือนกันอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันตื่นเต้นเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อ๋อนะครับผม อันนี้ผมขอไม่เปิดเผย ข้อมูลดีกว่านะครับผมมันมันส่วนใหญ่แล้วมันเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับผมผมจะขออธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับผมก็คือ มันบอกว่าหมายเลข เอ่อคือรหัสจริงๆด้วยนะครับผมเป็นรหัสเหมือนอารมณ์คล้ายๆรหัส เอ ที เอ็ม นะครับผม อ่าก็คือเขาจะไม่ส่งทางเมลไม่ส่งทางอะไรอย่างนี้นะครับผมก็คือส่งมาให้เป็นทางจดหมายอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะบอกวิธีป้อนวิธีทำนู่นทำนี่อธิบายให้ฟังแต่หลักๆแล้วนะผมก็มีรหัสนั่นแหละครับง่ายๆก็คือมีรหัสก็คือให้เราเอาเอ่อบัญชีเอาอันเนี้ยไปกรอกใน Google ใน Gmail ขออภัยใน Gmail ที่เขาส่งมานะผมแล้วเราก็จะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้อะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งอ่าต่อมานะครับผมรายได้ YouTube อ่า ได้เท่าไหร่ นะครับผมรายได้ YouTube ได้เท่าไหร่ได้มายังไงอะไรประมาณนี้อ่ะผมจะขออธิบายฟังนะครับผมรายได้จาก YouTube มาจากโฆษณานะผมถ้าถ้าคนที่ดูอยู่เนี่ยดูโฆษณาถึงกี่วิกี่วิเนี่ยแหละมันจะนับเป็นเงินให้เราอะไรประมาณนั้นผมก็รู้คร่าวๆมาประมาณนี้นะครับผมแต่ว่า หลักๆก็จะประมาณนั้นนะครับผมรายได้แล้วมันก็จะไปรวมนะครับผม ยูทูบเบอร์ทุกคนก็จะมี อ่า YouTube Studio นะครับผม YouTube Studio มันก็จะมีบอกทั้งหมดเลยบอกแม้ทั้งรายได้เราว่าเดือนนี้เราได้เท่าไหร่จากเดือนนั้นเดือนนี้บอกรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ารายได้ อ่าจาก YouTube Google AdSense จะสามารถ อนุญาตให้ ถอนตังได้เมื่อครบหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับผมก็คือถ้าครบหนึ่งร้อยดอลลาร์แล้วเราจะสามารถถอนตังออกมาได้นะซึ่งมันเป็นเงินประมาณ เอ่อ แล้วแล้วแต่ช่วงของดอลลาร์มันขึ้นนะครับผมส่วนใหญ่ก็สามสิบห้า สามสิบสี่บาทอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าร้อยดอลลาร์ก็คูณไปสามสิบห้ามันก็จะเท่ากับประมาณ สามพันห้าร้อย โดยประมาณนี้คร่าวๆนะมันก็ขึ้นลงตามเงินดอลลาร์ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมก็หลักๆเลยถอนได้ขั้นต่ำนะผมของยูทูบเบอร์ก็คือ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมส่วนช่องอื่นๆนั้นเขาก็อาจจะมีรายได้เยอะมากน้อยขนาดไหนผมก็ยังไม่เป็นที่แน่นอนมันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะผมเพราะว่า จาก YouTube แต่ละช่องไม่เหมือนกันนะครับผมบางคนก็ได้ยอดวิวเยอะถ้าได้ยอดวิวเยอะก็จะได้รายได้เยอะซึ่งรายได้เยอะรายรายได้เยอะนั้นมาจากโฆษณาเราต้องดูก่อนว่าเขาก็ต้องพพิจารณาก่อนว่าคนในช่องคนดูโฆษณาเท่าไหร่นะครับเขาถึงจะแปลงมา เป็นรายได้ของของเรานะครับผมถ้าคนดูโฆษณาเยอะอะไรประมาณนี้ก็จะแปลงรายได้อะไรประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ส่วนใหญ่รายได้อีกส่วนหนึ่งก็มาจาก สปอนเซอร์นะครับผม จากสปอนเซอร์บ้างจาก เราขายของบ้างอะไรอย่างนี้แล้วแต่เราจะหาวิธีทางเลยแต่ว่าแต่ว่ารายได้ใน YouTube หลักๆเลยผมว่ามัน มันก็เขาบอกว่ามันน้อยนะแต่ผมว่ามันก็พอทำอาชีพเสริมได้นะถ้าใครอยากจะทำเสริมตอนตอนตอนนี้ที่ผมได้นะก็จะได้ สองเหรียญสามเหรียญบ้างนะอย่างอย่างที่มันพีคๆคนดูเยอะๆเนี่ยสองเหรียญสามเหรียญแล้วก็จะมี เหรียญหนึ่งก็มีแล้วแต่วันนะครับผมมันมันเอาแน่นอนไม่ได้จริงๆแล้วแต่วันเหรียญหนึ่งก็ประมาณสามสิบห้าบาทอะไรประมาณนี้คือบางวันเราไม่ได้ทำคลิปมันก็ มีมันก็มียอดวิวจากผู้ชมที่มาดูย้อนหลังอยู่ก็จะตีขึ้นมาเป็น นะมันจะวิ่งไปวันวันละสามสิบห้าบาทห้าสิบบาทบ้างอะไรเงี้ยโดยที่เราแบบว่าไม่ต้องทำคลิปทุกวันแต่ก็ทำ นานๆทีทำอะไรประมาณนี้มันก็ถ้าถามผมมันก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่นะสำหรับถ้าใครอยากจะทำนะครับผมสำหรับทำ YouTube นะครับผม อ่าสรุปง่ายๆก็คือถอนขั้นต่ำนะครับผม สามพันห้าร้อย บาท โดยประมาณนะครับผมก็คือ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับผมอ่ะเอาเอาง่ายๆคือถอนได้ หนึ่งร้อย เหรียญถ้าเงินเรายังไม่ครบ หนึ่งร้อย เหรียญหรือว่ามี ห้าสิบ เหรียญนี้ก็ไม่สามารถถอนได้นะครับผมก็ต้องให้ครบ หนึ่งร้อย เหรียญก่อนค่อยจะสามารถถอนออกมาได้อะไรประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็มาตอบคำถามแล้วก็มาอธิบายให้ฟังประมาณนี้นะผมรายได้จาก YouTube นะครับผมส่วนใครที่ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับการตัดผมอะไรยังไงนั้นหรือว่าอยากให้ทำแบบไหนนั้นสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผมส่วนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ